พัฒนาการทางสังคม แว่นแคว้นข้ามเขตลุ่มแม่น้ำวัง จากสมัยหินเข้าสู่สมัยสังคมกสิกรรม ก่อตั้งชุมชน ชนเผ่าลัว เป็นกลุ่มชนดั้งเดิมที่ลงหลักปักฐาน กำหนดหลักหินเขตแดนตามคติความเชื่อเรื่องธรรมชาติและจักรวาล เป็นปริมณฑลอันศักดิ์สิทธิ์คือเสาสะก้าง ศูนย์กลางบ้านใจเมือง เส้นสังเวยพลีกรรมเพื่อความร่มเย็นเป็นสุข ปฐมแห่งการสร้างเวียงลุ่มแม่น้ำวัง ได้ก่อกำเนิดขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ สิบสาม เมื่อพระนางจามเทวี คติยเทวีแห่งหริภุญชัยนครทรงปรารถนาแสวงหาชัยภูมิสร้างเวียงให้พระราชโอรสองค์แฝด องค์อนุชาธิราชพระนามเจ้าอนันตยศ พระนางจามเทวีทรงปรึกษาพระฤาษีวาสุเทพได้รับคำแนะนำ ให้ขอความอนุเคราะห์จากพระสุพรหมฤาษีณเขลางบรรพต ดินแดนเบื้องบุรพาทิศของนครหริภุญชัย เจ้าอนันตยศ เคลื่อนไพร่พลทกลเสนาชาวหริภุญชัย มายังดินแดนลุ่มแม่น้ำวัง กราบขอความอนุเคราะห์พระสุพรหมฤาษี และนายพรานเขลาง ได้กำหนดเขตชัยภูมิเนินศิลาผาบ่องเป็นหลักเมือง บริเวณฟากตะวันตกริมแม่น้ำวัง สร้างเวียงรูปลักษณ์สังขปตะ คือรูปหอยสังดังเมืองหริภุญชัย แล้วขนานนามเมืองตามชื่อนายพรานว่าเขลางนคร ได้ราชาภิเษกเจ้าอนันตยศเป็นปฐมกษัตริย์ปกครองเขลางนคร ทรงพระนามว่าพระเจ้าอินทรเกิงกร ปกครองอาณาประชาราษฎร์ชาวมอญชาวลัวชาวกะเหรี่ยง ในการต่อมา พระนางจามเทวีทรงเสด็จมาเยี่ยมอภิชาติโอรสพระเจ้าอินทรเกิงกรณเขลางนคร พระราชโอรสจึงสร้างเวียงถวายพระมารดาณทิศปัจจิม ขนานนามเมืองว่าอาลัมพางนคร ซึ่งต่อมาได้เรียกเมืองทั้งสองนี้ว่า เมืองศรีนครชัยเขลางอาลัมพะกัปปะนคร กล่าวได้ว่าเมืองเขลางและอาลัมพางนครก็เป็นดุจเมืองเดียวกัน เมื่อการเวลาผ่านไปเขลางอาลัมพางนคร กลายเป็นลำพางนครและในที่สุดเรียกว่า นครลำปาง
อ๋อ จะอั้น ลำพางนครก็คือ นครลำปางในยุคของราชวงศ์จามเทวีแม่นก่อเจ้า
อืม แม่นแล้วล่ะหลานเฮ้ย บ้านเมืองจะมีสุขมีทุกข์ จนผ่านพ้นความยากลำบากมามากมายขนาดไหน สุดท้ายแล้ว กาลเวลาก็จะกืนกินภาพนั้น ฮือจางหาย เขลางนคร หรือนครลำปาง ก็เหมือนกัน
อืม แล้วอีกนานไหมครับ จนกว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลง
ถ้าจนสู่ตายไปก่อนพุ่นนะกะ
อุ้ย คำก็ตายสองคำก็ตาย